สวัสดีครับวันนี้จะมาเอ่อสอบถามนะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมการบริโภคอาหารนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมาถามเกี่ยวกับกลุ่มวัยผู้สูงอายุนะครับ เราจะถามในเรื่องของการปฏิบัติตัวอาหารที่ดี แล้วก็เอ่ออื่นๆที่จะถามต่อไปนะครับ เกี่ยวกับวัยผู้สูงอายุนะครับ เรามาถามกันวันนี้มีตัวอย่างกลุ่มผู้สูงอายุมาให้เราถามอยู่สองคนนะครับ ซึ่งก็จะมีคุณยายสองคนนะครับ เราจะได้ถามครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้คุณยายแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับเดี๋ยวให้คุณยายแนะนำตัวก่อน
คุณยายชื่ออะไร
แม่ยายก็ชื่อแม่คือตาบุตรศรี
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วคะ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดปี ส่วนคุณแม่ท่านที่สองชื่ออะไรคะคุณแม่
ชื่อวงเดือน นามสกุลก็สิรู้ล่ะตั่ว
คุณแม่อายุเท่าไหร่
อา อายุห้าสิบเจ็ด
อายุห้าสิบเจ็ดปี
เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวจะถามแม่ว่า ในในความคิดของแม่ในความหมายของแม่เรื่องสุขภาพที่ดีเนี่ยมันเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยจ้ะ
สุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีก็บ่มีหม้องเจ็บหม้องปวดน่ะเนาะ
จ้ะ
ก็อาหารการกินก็กินให้มันถูกต้องแหล้วกินผักหลายหลายคือหมอแนะนำนั่นล่ะ
จ้ะ
เผ็ดเค็มมันจัดผัด มันจัดเผ็ดจัด เขาก็ห้ามกินผู้เฒ่านี่
จ้ะ
ให้กินพอดีพอดีนั่นล่ะสุขภาพดีก็
ครับ
หมั่นออกกำลังจักหน่อย
ครับ
ออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกาย
เลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
ที่ จ้าเลือกกินอาหารที่เป็นปลา กินเนื้อก็คือจั่งเป็นเครื่องในจั่งซี้ล่ะ
อ๋อครับ
กิน
นี่คือความหมายของสุขภาพดีของคุณยายท่านนี้นะครับ ก็คือการไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ไม่ป่วยนะครับ เดี๋ยวคุณยายท่านต่อไปนะครับ
เอ้า ก็สิบ่ว่าความเก่ากันติลูก
ถาม เอ่อ ความเก่าก็คือว่าจั่งใดล่ะครับ
อือฮึ ก็สิกินคือกันนั่นตั่วเนาะผู้เฒ่าเนาะ
เอ่อบ่สุขภาพดีของเรานี่หมายความว่าจั่งใด
สุขภาพดีก็บ่เจ็บบ่ไข้นั่นล่ะลูก
บ่เจ็บบ่ไข้อืมครับบัดทีนี้สิถามว่าเราสิมีวิธีการเอ่อในการปฏิบัติตัวจั่งใดนะครับ ปฏิบัติตัวว่าเราต้องปฏิบัติตัวจั่งใดเราเฒ่าแล้วเราปฏิบัติตัวแตกต่างจากพวกเด็กน้อยจั่งใดจากซุมหนุ่มสาวจั่งใดนั่นครับ ครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติตัว
ปฏิบัติตัวก็เอาธรรมะพู้นแหล้วมันสำบายใจดี
โอ้เข้าหาธรรมะเข้าวัด
จ้าเข้าวัด แม่เข้ามันก็สำบายใจดี
ครับ
บ่ต้องซีเรียสอิหยังก็ดูแล้วสุขภาพ
เออบ่ซีเรียสเฮ็ดให้ ครับ
บ่ต้องดึงนั่นดึงนี่มาเห็นเพิ่นมีอยากมีเห็นเพิ่นรวยอยากรวย ถ้าดึงตัวนี้มานี่แมบทันที สุขภาพสิบ่ดีเลย
อ๋อครับ
บ่ต้องคิดหยังมากแล้วก็หมั่นออกกำลังกายเท่านั้น
ครับ
อาหารนี่ถูกหลัก
จ้ะ แล้วแม่คิดว่าอาหารที่ดีในความคิดแม่น่ะมันเป็นแบบใด เป็นอาหารประเภทใดจ้ะ อาหารที่ดีต่อสุขภาพเราน่ะ
ตับเป็นปลาไปจั่งซั้นตั่ว
ตับพร้อม
อาหารอ่อนอ่อนผักให้เน้นผักหลายที่สุด ผักใบเขียวนี่ผู้เฒ่ากินจั่งซี้กับเป็นปลา เฒ่ามาแล้วก็ชอบอยากกินแต่เนื้อปลา
อ๋อ
บ่บ่อยากกินเนื้อคือเก่าเดะ
บัดนี้ ครับ
อยากกินแต่เนื้อปลาที่มันกินง่าย
นอกจากเนื้อหากินหยัง นอกจากเนื้อจากผัก
นอกจากเนื้อนอกจากเนื้อก็กินเครื่องในมันไปจั่งซั้นเครื่องยังเนื้ออยู่
กินเครื่องใน
แต่ว่าเนื้ออีหลีก็กินบ่ได้
เป็นหยังคือกินจั่งซี้ครับ เป็นหยังคือต้องกินเครื่องในกินปลา
ก็เพื่อสุขภาพ ถ้ากินเครื่องในนี่เฒ่ามามันก็ยำบ่ได้แหน่ แล้วก็มันย่อยยากแหน่
เออ ครับ ต้องกินปลากินผัก
กินปลากินผัก
แนวมาย่อยง่าย
ดิบก็บ่กิน
บ่ให้บ่กินดิบ
ต้องกินซุมนี้เน้นผักหลายที่สุด กินปลาก็ให้เน้นผัก
ครับ
หลาย
กินเลือกกินสุกนะเน้นมันสุกก่อนครับ
เลือกกินสุก
ปานที่นี่ผู้เฒ่าเรานี่ครับ อาหารที่เราคะลำมีหยังแหน่
มี
เนาะ อันใดครับ
มีหลายเผ็ด หนึ่งเผ็ด
กินเผ็ดบ่กินเผ็ด
เค็ม
ครับ
มันจัด
ครับ
หวานจัด
ครับ
คาลำได้ก็คาลำไปเด้อ โดนโดนค่อยกินเทื่อหนึ่ง
อืม
หวานน่ะ
เอาคันคะลำหลายปานนี้แล้วบัดนี้ อั่น สิกินแต่ผักกับปลาติ
กินแต่ผักกับปลาเนี่ยมีส่วนกินอยู่
เนื้อก็กินเนาะ
หั้นโดนโดนค่อยกิน
ครับ
โดนโดนค่อยกินเที่ยหนึ่งจั่งซี้น่ะค่ะ กินสุก
ครับ แต่ว่าให้กินเครื่องใน
แล้วมีอาหารเสริมอิหยังอีกบ่แม่หลังจาก
อาหารเสริมก็คือนม
กินนมพร้อม
กินพวกนม
นม นมงาดำ นมนี่ก็ซื้อมาให้กินกับนมเปรี้ยว
จ้ะ
ครับ
ซื้อเปรี้ยวกิน นม เป็นโอวัลตินไปจั่งซั้นล่ะ อาหารเสริมในอันนี้แหละ
อ๋อกินนมกินโอวัลติน อา
จ้า ก็โดนโดนค่อยได้กินดอก บ่ได้กินประจำ ถ้ากินจำพวกโอวัลตินก็คืออิหยังล่ะ นมจืด นมเจไปจั่งซั้นน่ะจืดจืดของจืดจืดไปจั่ง
จ้า
คันคันว่ากินผักที่นี่
ซั้นนะ
ชนิดผักบ้านเรานี่กินผักอันใดแหน่ล่ะ
ฮ้วยหลาย ผัก
เช่น
นำหมู่นี้แหล้ว ผัก อั่น
ผักกาดผักบุ้ง
ผักกาด ผักบุ้ง ผักอันนี้ของธรรมชาติบ้านเรานี่แหล้ว
ผักกาดผักบุ้ง
ผักกันจองไปจั่งซั้นแหล้ว
ครับ ครับ หาได้ตามทั่วไปในบ้านเรา
หาได้เราก็ปลูกกินเองจั่งซี้ นำบ้านเราจั่งซี้แหล้ว
บ่ได้ไปซื้อ
ดอกแคไปจั่งซั้นตั่ว ก็ ก็ซื้ออยู่ ส่วนซื้อก็ซื้ออยู่
ครับ
คันมันบ่มีก็ได้ซื้อจั่งซี้ล่ะ
มีอาหารอิหยังที่แม่บ่กินเลยมีบ่ บ่กินเลยบ่กินเด็ดขาดเลยจั่งซี้เป็นอาหารประเภทใดจ้า
มี มี เผ็ดนั่นแหล้วบ่
บ่
บ่กิน
กินเลย
กินเลย
เลยคือเผ็ด
เผ็ดจัดนั่นแหล้ว
บ่
เผ็ดจัดกับมันจัดนั่นแหล้ว บ่กิน บ่กินเลยหวานจัด
เนื้อดิบเนื้อหยังนี่
นี่ เนื้อดิบก็บ่กิน
นี่คือบ่กินเลยเนาะ
บ่กินเลย กะลำเลย
อืม ถ้า ถ้าสมมุติเราคะลำบ่ได้จั่งซี้ เราสิเฮ็ดจั่งใดแม่
ฮ้วย ก็คิดหาสุขภาพเจ้าของแหล้ว คิดตัวสุขภาพ คิดฮอดสุขภาพเจ้าของ
หมายถึงเรา
คันสมมุติ
ก่อน
สมมุติว่า คันสมมุติว่าเราบ่คะลำอะครับ อั่น สมมุติผู้ ผู้เพิ่นว่า ผู้ ผู้อื่น สมมุติว่าผู้อื่นเฒ่าแล้วนี่ ยังไปกินแนวที่มันเผ็ด ยังไปกินของมัน ยังไปกินอาหารที่มันย่อยยากอยู่นี่
มันก็บ่
คิดว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดครับ
ก็บ่ดีแก่สุขภาพ
บ่ดีแก่สุขภาพ
มีอาการมีหยัง
มี
อือ
จั่งใด
อาการจักสิแสบท้องออกร้อนท้องจักสิจุกสิเสียบแหล้วเนาะ
คิดว่ามันสิเป็นจั่งใด กินเผ็ดสิแสบท้อง ครับ
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้กินมาโดนแล้วไปอดกินบ่ได้ก็คือท้องนี่ล่ะสิปั่นป่วน ถ้าลำกินบ่ได้
ครับ ครับ
มันสิเป็นอาการเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ถ้า ถ้าหยุดก็คือหยุดโล เลยนะ
อืม บัดนี้อาหารพวกนี้ที่เรากิน อาหารที่คะลำหรือบ่ บ่คะลำพวกนี้ ผักผลไม้ที่เรามักกินเนี่ยครับ ผู้ใดเป็นผู้หามากินรึหากินเอง
หากินเอง
หากินเอง
อยาก อยากก็ไปหากินเอง หมากไม้ก็บ่ค่อยได้กินดอกหลังหลังนี่มีแต่ว่ากินแต่บักหุ่งสุกบักหยังไปจั่งซั้น กินดู๋โพด
ฮะ
ลูกเต้า ลูกเต้าดูแลหยังบ่
ลูกเต้าเขาดูแลดีอยู่ ลูกเต้าก็ดาย
เขาเฮ็ดจั่งใดดูแลดี เขาเฮ็ดจั่งใด
เขาก็เฮ็ดกับข้าวกับหยัง เฮ็ดปลาหาปลาหาหินนั่นล่ะเป็นผู้เฮ็ดให้กิน
เป็นผู้เฮ็ดให้กิน
ลวกผักลวกหยังใส่ ผู้เฒ่าอาหารพื้นพื้นบ้านเราก็ลวกผักตำแจ่ว ตำแจ่วก็ตำกิน จ้ำพอสิวสิวไปจั่งซี้ล่ะผู้เฒ่า ลวกผักก็รู้สึกว่ามันแซ่บโดนอยู่ ลวกผักตำแจ่วน่ะ ผู้เฒ่า
จ้า
มันต้องเป็นจั่งซั้น
เป็นกินอาหารพื้นบ้านเนาะแม่
อา กินอาหารพื้นบ้านเรา
อั่น ความเชื่อที่เราเฮ็ดมาคือแม่ คะลำบ้านคือบ้านเราเว้าเนาะ เฮ็ดมาโดนไป
บ่
มาแต่
โดนแล้ว กินมาจั่งซี้ล่ะ
โดนนั้นจักปีจักสี่สิบปีติ
เอ้า
สี่สิบปีฮอดห้าสิบบ่
แต่ บ่แหล้ว
ตั้งแต่รุ่น
ตั้งแต่วัยรุ่นก็กินเผ็ดอยู่นั่นแหล้ว
พ่อรุ่นแม่
ตั้งแต่เฒ่ามานี่ก็สามสี่ปีแล้วเดะบ่กิน
อืม
หัว หัวก็หว่างเฒ่านี่ หัวก็มาเซา หัวก็มาปฏิบัติตัวแนวใหม่
เขาก็มาเซา
หว่างเฒ่านี่ล่ะติ
จ้ะ
ช่วงใดล่ะเฒ่าครับ
ช่วงนี้แหล้วเข้าห้าสิบแล้ว
ประมาณห้าสิบเอิ้นว่าเฒ่าแล้วก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มเฮ็ดมาแต่พู้น
ห้าสิบเฒ่าแล้วก็เลยเริ่ม เริ่มเฮ็ดมาแต่พู้น
อืม
อ๋อครับ
ดอก
แล้วมี อั่น มีผู้ใดแนะนำเราบ่ว่าบัดใหญ่ไปแล้วต้องคะลำจั่งซั้นจั่งซี้
แนะนำหมอ แนะนำอยู่
หมอ หมอเป็นผู้บอก
หมอเป็นผู้บอกอยู่
หมอเป็นผู้บอก
หมอหยังยาย
เอ้า
หมอโรงบาลรึหมอ
หมอนำหมอนำโรงบาลเรานี่ล่ะ
ผู้เฒ่าผู้เก่าเพิ่นได้บอกได้หยังเพิ่นคะลำให้